คุณเคยอ่านเรื่องราวหนึ่งจนรู้ทุกบท รู้ทุกตอนได้ไหม แล้วถ้าวันหนึ่งโลกที่คุณอ่านกลับกลายเป็นความจริง คุณจะทำยังไง นี่คือคำถามตั้งต้นของภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์จากเกาหลีเรื่องล่าสุดครับ Omniscient Reader The Prophecy ที่ดัดแปลงมาจากนิยายเว็บสุดฮิตระดับตำนาน ที่มียอดผู้อ่านนับล้านทั่วโลกครับ และกลายเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ของวงการ WebNovel ที่กำลังจะกลายเป็นภาพยนตร์ระดับ Triple A จากเกาหลี ทุ่มทุนสร้างเพื่อปลุกปั้นให้เรื่องนี้ไม่ได้หวังแค่สำเร็จในเกาหลีครับ แต่ต้องเป็นบล็อกบัสเตอร์ระดับโลก นี่คือโปรเจกต์ระดับมโหฬารโดยแท้จริง มาครับ ขอเชิญพบกับยิ่งรู้ยิ่งอิน Omniscient Reader อ่านชะตาวันสิ้นโลกครับ อ่านชะตาวันสิ้นโลกว่าด้วยช่วงเย็นของวันหนึ่งที่แสนจะธรรมดาและน่าเบื่อไม่ต่างจากวันทั่วไป คิมดกจาชายหนุ่มออฟฟิศแสนจืดชืดกำลังขึ้นรถไฟฟ้าสาธารณะอันคับแน่นไปด้วยผู้คนหลังเลิกงาน ในมือพลางเปิดอ่าน 3 วิธีเอาตัวรอดในวันสิ้นโลก นิยายแฟนตาซีบนเว็บเรื่องประจำเพื่อฆ่าเวลาจนกว่าจะถึงที่หมาย นิยายเรื่องนี้สนุกและสดใหม่ แต่น่าแปลกที่แทบไม่มีคนอ่านเลยด้วยซ้ำ และหลังจากลงมา 3,000 กว่าตอน ดกจากลายเป็นคนเดียวที่ยังคงอ่านมันอยู่ ยอดวิวหนึ่งที่แท้ทรู กิจวัตรนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าและมันจะวนเวียนไปอีกนาน จนกว่าจะแก่นั่นแหละถึงจะได้พัก แต่ก่อนที่วันนั้นจะมาถึง ในเวลาเย็นอันแสนธรรมดานี้กลับไม่ธรรมดาอีกต่อไป รถไฟที่กำลังวิ่งอยู่หยุดลงอย่างกระทันหัน ไฟทั้งขบวนดับวูบลง ไม่มีใครกล้าก้าวลงจากรถที่หยุดกลางคัน ขณะที่ทั้งดกจาและคนที่รายล้อมรอบข้างกำลังสับสนอยู่นั่นเอง กลับมีสัตว์ประหลาดแปลกตาโผล่ขึ้นมาจากอากาศที่ว่างเปล่านำเสนอหนทางที่จะมีชีวิตรอดออกไปจากรถไฟขบวนนี้ ภารกิจนั้นมี2ทางให้เลือก ข้อแรกคือจะยอมฆ่าหนึ่งชีวิตเพื่อรอด หรือ 2 จะยอมถือไว้ซึ่งศีลธรรมแล้วถูกฆ่าแทน ในนาทีนั้นเองที่ดกจาเริ่มจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ความรู้สึกคุ้นเคยที่มีมาสักพักแล้ว เหตุการณ์ทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นทั้งรถไฟฟ้าที่หยุดกลางคัน ตัวประหลาดที่โผล่ออกมาพร้อมกับข้อเสนอสุดโหด ทั้งหมดนี้มันเหมือนกับฉากเปิดของ 3 วิธีเอาตัวรอดในวันสิ้นโลก นิยายเว็บที่ได้อ่านมันทุกๆวัน โลกที่กำลังล่มสลาย ปรากฏการณ์ประหลาด และเหล่ามอนสเตอร์ที่โผล่ขึ้นมาเพื่อเข่นฆ่ามนุษยชาติ นิยายกำลังจะกลายเป็นจริง และดกจาก็อยู่ในนั้นแล้ว เมื่อมันเป็นแบบนี้ เขาต้องใช้ทุกข้อได้เปรียบที่มี การรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป และเหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ หรือแม้แต่ว่าใครคือตัวสำคัญของบทเรื่องราวทั้งหมด เขาต้องใช้ความรู้ที่มีดิ้นรนหาทางเอาตัวรอดด้วยสองมือ พร้อมกับการหยั่งรู้ล่วงหน้าอยู่เสมอ ทุกอย่างนั้นถูกกำหนดเอาไว้ทั้งหมดแล้ว หรือยังมีหนทางให้เปลี่ยนมันได้อยู่ ติดตามได้ใน Omniscient Reader อ่านชะตาวันสิ้นโลกครับ ทั้งหมดนี้คือพล็อตตั้งต้นของ Omniscient Reader ครับอ่านชะตาวันสิ้นโลกภาพยนตร์จากเกาหลีเรื่องนี้นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดัดแปลงมาจากต้นฉบับนิยายเว็บอันโด่งดังในนามมุมมองของนักอ่านระดับพระเจ้ากลายมาเป็นเว็บตูนก่อนที่จะมาอยู่บนจอภาพยนตร์ให้เราได้ดูกันผมบอกได้เลยว่านี่คืออีกหนึ่งเรื่องจากเกาหลีที่ชอบมากที่สุดครับตามอ่านมาทุกเวอร์ชั่นและค่อนข้างจะตื่นเต้นกับการที่จะได้ดูอีกครั้งในเวอร์ชั่นภาพยนตร์แต่ต้องขอเกริ่นให้เห็นภาพสักนิดหนึ่งสำหรับใครที่ยังไม่เคยสัมผัสกับจักรวาลของ Omniscient Reader นี้เนี่ยมันคือเรื่องราวความเป็นแฟนตาซียุคใหม่ครับใครที่ตามอ่านนิยายเกาหลีมาจะรู้กันดีแม้ setting จะอยู่ในโลกปัจจุบันแต่ก็มี monster มีการต่อสู้แบบใช้อาวุธประชิดพร้อมกับทักษะพิเศษเหนือธรรมชาติไม่ต่างอะไรจากความเป็นแฟนตาซีทั่วๆไปครับแต่ที่เฉพาะลงไปกว่านั้นมันจะมีองค์ประกอบของความเป็นเกมนิดๆอยู่ในเรื่องราวด้วยครับมีการสวมบทบาทแบบ RPG ภารกิจของตอบแทนและก็การพัฒนาตัวละครครับมันอาจจะฟังดูแปลกๆแต่นี่คือมาตรฐานเรื่องราวจากฝั่งเกาหลีครับแนวนี้เนี่ยมันมีเยอะแต่ดูทีไรก็สนุกนะครับแต่สิ่งที่ทำให้อ่านชะตาวันสิ้นโลกนั้นแตกต่างไปจากเรื่องอื่นในแนวเดียวกันก็คือคอนเซปต์ครับคอนเซปต์ที่ว่าก็คือนิยายกลายเป็นความจริงและไม้เด็ดเลยก็คือการที่ตัวเอกอย่างคิมดกจาคนเดียวที่รู้เรื่องทั้งหมดฉากนี้อะไรจะเป็นยังไงมีอะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็รู้ด้วยว่าหนทางไหนที่จะทำให้รอดไปได้นี่คือตัวโกงเทพทรูอย่างแท้จริงแต่ความสนุกก็คือแม้ว่าคิมดกจาจะหยั่งรู้ได้แต่เขาเนี่ยยังไม่ได้เก่งกาจหากเทียบกับตัวละครอื่นๆภายในเรื่องราวนี้ครับเรียกว่ายังไม่ได้อยู่หัวแถวสู้ไม่ได้เลยทั้งร่างกายทักษะหรือว่าฝีมือครับดังนั้นสิ่งที่เขามีในหัวก็คือความรู้และกลยุทธ์เท่านั้นความสนุกก็คือเราจะได้รับรู้น้ำหนักของการเลือกที่ตัวละครเอกนี้กำลังจะกระทำครับมันจะเซตทางเลือกมากมายให้ต้องตัดสินใจเวลาที่ดูก็จะลุ้นว่ามันจะไปในทิศทางไหนตัวแปรอย่างคิมดกจาเนี่ยจะทำให้เกิดผลกระทบแบบนั้นและสถานการณ์ต่อจากนั้นเปลี่ยนแปลงไปจากนิยายมากหรือเปล่า skill ของดกจายังมีอีกเยอะครับคำว่ามุมมองของนักอ่านพระเจ้าเนี่ยไม่ได้มาเล่นๆนะครับแต่ขออุบไว้ก่อนเอาจริงๆแค่ดูตัวเอกตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆโดยรู้ล่วงหน้าแค่นี้เนี่ยก็สนุกแล้วนะครับไหนจะธีมของโลกในหนังที่เล่นประเด็นเรื่องโลกหลังการล่มสลายด้วยสังคมมนุษย์พังทลายลงทุกคนต้องเอาชีวิตรอดจากปีศาจที่จู่ๆก็โผล่ออกมาแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดครับในโลกที่ทุกอย่างพังไปหมดแล้วแบบนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าคนด้วยกันเองนี่แหละ part นี้ของ Omniscient Reader ลากเอาทุกด้านมืดของมนุษย์ตีแผ่มันออกมาแบบถึงพริกถึงขิงพอไปผสมกับความเป็นแฟนตาซียุคใหม่ฉบับเกาหลีมันก็ยิ่งมันไปกันใหญ่ครับไม่ว่าจะนิยายหรือว่าเว็บตูนชอบทั้งหมดครับและสำหรับฉบับภาพยนตร์จากที่ดูในตัวอย่างแล้วเราจะเห็นการตีความใหม่ในหลายๆจุดซึ่งก็เป็นเรื่องปกติครับสำหรับการดัดแปลงในแต่ละเวอร์ชันซึ่งแน่นอนนะครับว่าฉบับหนังมันจะต้องมีความกระชับกว่าเข้มข้นกว่าและก็เข้าถึงง่ายมากขึ้นและแน่นอนฉากแอคชั่นแบบจัดเต็มให้เดาใจทีมงานแล้วก็ผมคิดว่าเขาน่าจะทำให้มันมีความผสมผสานระหว่างความเป็นแฟนตาซีแนว Survival RPG กับจิตวิทยาของความเป็นมนุษย์ได้อย่างลงตัว มีการออกแบบฉากระดับ CG Blockbuster ผสมกับฉากอารมณ์สไตล์หนังใหญ่ของเกาหลีครับ แค่เห็นซีนโชว์ของก็รู้เลยว่าทุ่มทุนสร้างไม่น้อยแน่นอน ให้สมกับเป็นไตเติลใหญ่จากเว็บตูนสำหรับต้นฉบับเนี่ยมีเนื้อหาค่อนข้างจะยาวเลยนะครับ น่าลุ้นเหมือนกันว่าตัวหนังเนี่ยจะทำออกมาได้ถึงตอนที่เท่าไหร่ รวมถึงฉากไคลแม็กซ์สำคัญสำคัญ มีฉากใหญ่โตค่อนข้างที่จะเยอะมากทีเดียวนะครับ แถมงานนี้ก็ได้ 2 ขวัญใจใครหลายๆ คนอย่างอันฮโยซอปรับบทนำคิมดกจา พร้อมกับอีมินโฮในบทยูจุงฮยอก hunter ผู้ย้อนเวลากลับมาแก้ชะตาโลกซ้ำแล้วซ้ำเล่า 2 ตัวละครสำคัญที่จะเผชิญหน้ากันตลอดทั้งเรื่องครับ และจะไม่พูดถึงตัวละครอื่นๆเลยก็คงไม่ได้ แชซูบินจาก I am not a robot รับบทเป็นยูซังอาเพื่อนร่วมงานของคิมดกจา ตัวละครนี้เนี่ยขวัญใจผมเลยนะครับ และที่สำคัญผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะกำลังจับตามองตัวละครนี้อยู่ อีจีฮเย ที่รับบทโดยจีซูจาก Blackpink ตัวละครนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนครับ แต่เธอไม่ได้มาแค่ประกอบอย่างแน่นอนครับ และก็นานาครับ เธอเคยสร้างความประทับใจให้กับทั้งคนดูและก็นักวิจารณ์จากผลงาน Confession The Swindler Mask Girl และ Glitch โดยเธอนั้นมารับบทจองฮีวอน หญิงสาวผู้ยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมหลังรอดตายมาได้เพราะการช่วยเหลือจากคิมดกจา มาดูสัมภาษณ์ของเธอกันหน่อยครับ เธอกล่าวว่าเรื่องราวของคนธรรมดาที่รวมพลังกันเพื่อช่วยโลก มันจับใจฉันมาก เธอถ่ายทอดบทฮีวอน หญิงสาวที่พร้อมแลกทุกอย่างเพื่อความยุติธรรมได้อย่างไร้ที่ติ โดยเฉพาะในฉากแอคชั่นที่สุดตื่นตา เธอบอกว่าฮีวอนเนี่ยเป็นตัวละครที่มีทักษะการต่อสู้ที่รวดเร็ว และน่าทึ่ง ฉันต้องฝึกหนักมาก ฉากแอคชั่นที่ต้องใช้สลิงมันทั้งยาก แต่ก็เร้าใจในเวลาเดียวกัน แค่ list นักแสดงก็พอจะบอกได้แล้วนะครับว่านี่คือโปรเจกต์หนังที่ทุ่มทุนสร้างมากขนาดไหน หนังจากเว็บตูนเรื่องนี้ไม่ได้มาเล่นๆครับ ตามมาทุกเวอร์ชันแล้วคงไม่พลาดกับฉบับภาพยนตร์นี้อย่างแน่นอนสำหรับ Omniscient Reader เพื่อนๆล่ะครับ Hype หรือว่าตั้งหน้าตั้งตารอเรื่องนี้แบบพวกเราอยู่หรือเปล่าครับ อีกไม่นานเกินรอ มาพิสูจน์ไปด้วยกันกับ Omniscient Reader Prophecy อ่านชะตาวันสิ้นโลก เตรียมฉายแล้ว 31 กรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์